นะพี่ก็แฟนๆเนี่ยเรียกร้องมาจริงๆหลายรอบแล้วล่ะตั้งแต่โหหลายๆครั้งแล้ว
อืม อืม ที่ว่ามันเหมือนรถนะที่มันจะมีตัว
ครับครับครับ ตัวท็อปใช่
ท็อปตัวรอง
แต่จริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่า
ใช่ไหม อ๋อ
ของพวกตัวรองนะพี่ไม่ใช่แค่ตัวท็อปนะมันดีเหมือนกัน
เออเออ ใช่
สวัสดีครับพี่โย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โยเจอกันอีกแล้วนะครับพี่โยวันนี้ผมบอกได้เลยว่า ไม่บ่อยครั้งแล้วกันหมายความว่าไม่บ่อยครั้ง
อะไรเต็มไปหมดเต็มโต๊ะไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> เต็มทบไปหมดเลย
สั่งมาเต็มโต๊ะนะวันนี้
สั่งมาเยอะมาก
เออ
เยอะจริงๆนะพี่โยจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าไปไล่อ่านคอมเมนต์
ครับ ครับ
แล้วก็ไล่อ่านดูคอมเมนต์ของแฟนเพจเราทั้ง Facebook
อืม
นะครับพี่ Instagram YouTube ด้วย
อืม
นะพี่ก็แฟนๆเนี่ยเรียกร้องมาจริงๆหลายรอบแล้วล่ะตั้งแต่โหหลายๆครั้งแล้วหลายๆครับพี่
อืม อืม บางทีไปหน้าร้านอ่ะไปดู วอลรองเท้านะที่เขาขายเฮ้ยมันก็มีหน้าตาพวกเนี้ย
ใช่ ใช่
อยู่
ถูกต้องพี่โย
ไล่ไล่ไปเรื่อยๆนะแต่เรายังไม่ได้เอามาคุยกันเลยแล้วก็ยังไม่ได้มาจับมาดูให้มันจริงจังอ่ะ
ครับพี่ เอาเรียกได้ว่าไม่ได้เคยเอามาแบบ
เออ
มาส่องดูว่ามันดียังไง
พอดี
จุด2จุด3นะ
มาถึงช่วงที่เป็นใช้ลิฟุตบอลฟอร์
ครับพี่
นะในภายใต้สโลแกนใหม่นะครับก็เลยเอาเนี่ยมา
ใช่ ถือโอกาสดี
รีวิว ให้ดูกันนะครับ
รับ
ที่เห็นเนี่ย
ครับพี่โอ
ยังไม่ได้อะไรเลยนะก็หน้าตาก็
ครับ
แปลกๆนะ
ใช่พี่
มีเปลี่ยนนู่นปรับนี่ไปหน่อยเหมือน
ครับผม
พี่ว่ามันเหมือนรถนะที่มันจะมีตัว
ครับครับครับ ตัวท็อปใช่คือ
ท็อปตัวรอง อย่างโบ๊ทอย่างเงี้ยอย่างโบ๊ทไปโบ๊ทจะเลือกตัวไหนตัวท็อปเลยไหม
ผมต้องตัวท็อปอย่างเดียวแต่จริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่า
ตัวท็อปเลยใช่ไหม อ๋อ
ของพวกตัวรองนะพี่ไม่ใช่แค่ตัวท็อปนะ
เออเออ ใช่
มันดีเหมือนกัน
ดีตัวรองเราต้อง
ดีคนละแตกต่างอย่างที่พี่โยไปไปไหนไม่รู้พี่โยเลือกตัวท็อปแต่พี่โยไม่เคยลองตัวรองลงมา
บางทีเราก็อยู่ที่โอกาสด้วยแหละที่เราแบบไป
<laughs> นี่พูดถึงอะไรเนี่ยพูดถึงรองเท้าหรือเปล่ารองเท้านะ
รองเท้าดิ รองเท้า
นึกว่าคุณพี่โยเปลี่ยนประเด็นไปเรื่องอะไร
รองเท้า รองเท้าเลย
จริงๆนี้อย่างที่พี่โยบอกไปคือเราเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเป็น
ครับ ครับ
Football for All นะพี่
ครับ
หลายๆคนเราอยากเอาพวกแบบตัวที่มันแบบไม่ใช่แค่ตัวท็อปอย่างเดียวจะให้รู้ว่าร้านเรามีทั้งตัวท็อปตัวรองตัวล่าง
อืม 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 อืม
ของเด็กตัวถึงตัวล่างเลย
อ่า ยังขาดของเด็กนะ
ใช่นี่ไม่พอเอานี่ก่อนเน้นไปที่ตัวรองก่อน
ยังเออ เออเออ ครับ
จุด2จุด3เนี่ย
ก็อย่างที่เห็นนี่นะไปเลยแล้วกันอันนี้คือตัวท็อป
ครับพี่โย จริงๆแยกไว้ให้ละตัวท็อปเนี่ยมันจะประมาณนี้จริงๆอ่ะที่พี่โยจับอยู่เป็น
นี่คือตัวท็อป เออ
Predator มันจะมีทั้ง
ครับ
Predator ตัวท็อปสุดเลยที่เป็นตัว
อืม
Plus ตัว Plus คือตัวไม่มีเชือกแต่อันนี้เนี่ยเป็นตัวจุดหนึ่งซึ่งมันก็คือตัวท็อปเหมือนกัน
ตัวนี้นะ อ๋อที่เป็น อ่า
นักเตะระดับโลกก็ใช้กันเยอะ
มีเชือกเรียกตัวมีเชือกแหละ
ตัวมีเชือกจุดหนึ่งคือมีเชือกนั่นแหละง่ายๆรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันจะประมาณนี้เลยหลายๆคนเคยจับแล้ว
ครับ อืม ใช่
เคยเห็นกันแล้วพี่สำหรับตัวท็อปของ Predator นะ
อันนี้จะเป็น
เรา ตัวจุดสอง
จุดสอง
ถูกต้อง อันนี้เนี่ยเป็นตัวจุดสามจริงๆผมเอาแยกแพ็คมาเพราะว่าตอนนี้นะร้านเรามีจำหน่าย
จุดสาม อืม
หลากหลายแพ็คมากก็เลยเอามาให้ดูว่าเรามีหลากหลายแพ็คด้วย
อืม แล้วก็ราคาก็จะ
แตกต่างกันไป
ต่างกันไป
ครับพี่อันนี้เนี่ยอย่างที่พี่โยผมเริ่มไปที่แต่ละไซโลดีกว่าพี่โย
นะครับ พีเตอร์ก่อน
Predator ตอนนี้เนี่ยหลักๆ Adidas จะมีทั้งหมด3ไซโลนะครับพี่มี
ครับ
Predator มี Speed 4 แล้วก็ Copa Sense
อืม
จริงๆอ่ะยังไม่นับ Speed 4 ที่เป็นเมสซี่ด้วยแต่เทคโนโลยีเหมือนกัน
อืม อืม
เหมือนตัวSpeed 4 ตัวธรรมดาเลยแต่อันนี้เราเริ่มที่นี่ดีกว่าพี่โย
ครับ
Predator ก่อนนี่
อืม
อันนี้เนี่ยที่ผมถืออยู่เป็นตัวจุดหนึ่งพี่
ครับ
ถ้าเป็นตัวจุดหนึ่งเนี่ยแน่นอนจัดเต็มเทคโนโลยี Demon Skin Spike นะครับที่เราเคยรีวิวไปแล้วก็ชุดพื้นแบบ
อืม
Control Frame เนี่ยก็คือจัดเต็มเทคโนโลยีเลยแต่พิเศษวันนี้เราเอามาให้แฟนๆดู
อืม
จุด2กับจุดหนึ่ง ที่พี่โยถืออยู่
อ่า
จุด2 ที่ผมถืออยู่จุดหนึ่ง
จุดสอง จุดหนึ่ง
มันต่างยังไงดูด้วยตาเปล่าอ่ะให้ดูด้วยตาเปล่าพี่โย ผมว่าหลายๆคนถ้าดูด้วยตาเปล่าอาจจะแยกไม่ออกถ้าไม่จับนะ
ก็นิดนึงนะมันจะมีส่วนที่
ครับผม
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแน่นอน
เออ
ที่สังเกตตรง collar
อ่า
ตรง collar ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น Primeknit ไปเลยแต่อันนี้เนี่ยเหมือนจะบางๆกว่า
อืม ครับ
ใช่พี่แล้วก็ที่สำคัญพี่โยกบอกได้เลยว่าเขาใช้เทคโนโลยีเดียวกัน คือ Demon Skin เหมือนกัน
อ๋อ
จุดหนึ่งจุดสองนะ
ยังมี Demon Skin อยู่นะจุดสอง
ถูกต้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่โยความแตกต่างของ Demon Skin เขาเนี่ย
ความถี่ปะ
ถูกต้องไอตัว
อ่า
Demon Skin ไอตัว Spike เนี่ยมันคือ Spike
จำนวน เออ
ใช่จุดหนึ่งมันจะเยอะกว่าเท่านั้นเอง
เออความถี่โอเค
นะครับพี่แล้วก็แน่นอนพวกชุดพื้น
ชุดพื้นไหมชุดพื้น
ต่างกันนะครับต่างกันอยู่แล้ว
เออ
นะครับพี่ตัวนี้เนี่ยมันจัดเต็มเป็นแบบ control frame เลย
มันก็จะเหมือนเป็นสองชุดอ่ะหน้ากับหลังนะฮะเป็นสองชิ้น
ดูใกล้ๆ
เออแต่ว่าเจ้าตัวจุดสองเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันเลย
นะครับพี่อันนี้เนี่ย ถูกต้อง
ติดกันมาเลยเป็นชิ้นเดียว
นี่ชิ้นเดียวกันไปเลย
ใช่
แล้วก็ถ้าเป็นตัวจุดหนึ่งเนี่ยพี่มันจะแยกส่วนใช่ไหม
อ่าใช่มันแยก ส่วน
control frame แบบแยกส่วน
แล้วข้างหลังทางเหมือนเอร้อยหวายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผมก็นี่แหละแตกต่างกันลงไปแตกต่างกันสิ้นเชิงเลย
ทาง ครับ
นะครับพี่หลักๆก็จะเป็นพวก
อืม
upper ที่เขา
ครับ
ยังคงเหมือนกันเป็น Demon Skin
อืม
นะครับพี่แล้วก็พวกชุดพื้นชุดปุ่มอะไรเนี่ยนะครับพี่ก็ถ้าเป็นปุ่มแบบของจุดหนึ่งเนี่ยมันเป็นแบบ hybrid stud
อืม
แต่ถ้าเป็นปุ่มของจุดสองเนี่ยเหมือนจะเป็นปุ่มแบบธรรมดาแล้วก็ผสมกับชุดพื้นที่เป็นแผ่นเดียวแบบที่พี่โยบอก
อืมอืมอืม
นะครับพี่จริงๆ
แต่รูปทรงของปุ่มเนี่ยก็เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
คล้ายๆกัน inspire มาจากตัวจุดหนึ่งนั่นเอง
ใช่ เหมือนกัน
ก็ นิดหน่อยนิดหน่อยต่างกันนิดหน่อย
ครับ
นะครับพี่ก็ราคาเนี่ย drop ลงมา
อืม
เรายังไม่หมดพี่เรามีตัวจุดสามด้วย
บอกราคาเลยได้ไหมจุดสองอ่ะเท่าไหร่
ได้ดิได้เลย นะครับพี่ราคาเนี่ย
อย่างเช่าตัวเนี้ย
ถ้าเป็นตัวจุดหนึ่งเนี่ยพี่โยราคา standard อยู่ที่ 7,800 บาท
เออ
นะครับพี่แต่ถ้าเป็นตัวประมาณ Predator จุด2นะพี่ราคาเนี่ย 4,700 บาท อันนี้นะจุด2นะ
4,700
4,700 บาท
อืม
นะครับพี่ส่วน จุด3มามีอะไรต่างกันนี่
soft ก็ต่างกันนะเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอาน้ำหนักก่อน
อ๋อโถ รีบ
น้ำหนักก่อนน้ำหนักก่อน
น้ำหนักก่อนน้ำหนักก่อน
อืม ไอ้ soft ด้านในก็ต่างกันนะ
ครับพี่
ต่างกันต่างกันพี่ว่า
ผมว่าน้ำหนักเนี่ย
น่าจะเยอะอะต่างกันต่าง
น่าจะห่างกันเยอะมาก
ต่างกันน่าจะ
อันนี้พี่โยถืออยู่เป็นตัวจุดสองอันนี้จุดหนึ่งก่อน
ลองชั่งจุดหนึ่งก่อนนะครับ
ประมาณเท่าไหร่พี่โย
อยู่ที่
อยู่ที่
221กรัม
221 กรัมประมาณนี้
ครับ
221 กรัมนะครับมาที่ตัวจุด3
มาดู จุดสามนะ เอ้ยจุดสอง
จุด2 ไซส์เท่ากัน
จุดสอง 246กรัม
เพิ่มมาก็ถือว่าเพิ่มมากลางๆ
ไม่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 เยอะเท่าไหร่
แต่ก็ถือว่าไม่ได้หนักมาก
นะครับ
นะครับพี่เป็นตัวจุด2เทคโนโลยีเดียวกัน Demon Skin
อืม
ราคา 4,700 บาทนะ
อืม
ถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าของ budget ไม่ถึงหรือเฮ้ยอยากเอาลองตัวแบบธรรมดาไปเตะๆกับเพื่อนสนุกสนุกไม่ได้จริงจังมาก
อืม
จัดไปเตะได้
จะเตะได้จะอาจจะมีสักคู่นี้เป็นคู่ซ้อมนะแล้วมีคู่จริงสักคู่หนึ่งออกงานนี้ออกงานหน่อย
นะครับพี่ ใช่ คู่จริงเอาไว้ แบบเพื่อนเยอะแบบวันนี้
เออออกงานหน่อยเออ
จัดเต็ม พาหญิงไปด้วยใส่ตัวท็อปซะหน่อย
เออ มาดูพีเตอร์จุดสาม
อ่ะจุด 3 จริงเนี่ยจริงๆต้องเอามาแพ็คเดียวกันแต่ผมขออนุญาตเอามาอีกแพ็คหนึ่ง
โอ้โห เออเออเออ
ซึ่งพี่โยสังเกตไหมไอ้ตัวปุ่ม spike เนี่ยมันจะหายไปใช่
หายไปเลย หายไปเลย
มันจะเป็นรูปประมาณแบบ3มิตินี่
เป็นกราฟิกเป็นปูดๆขึ้นมานะ
ถูกต้อง ซึ่งเขาให้ใช้ชื่อมันว่า
หายไปเลย
Demon Scale
เอออย่าตลกดิอย่า
จริงๆไม่ได้ตลกข้อมูลมา Demon Scale จริงๆนี่
สกินสแคลอะไร
เอาจริงๆสามพันแบรนด์เขาให้ข้อมูลมาเป็น
เอาเหรอ
Demon Scale
เออ
นี่เอาจริงเป็น Demon Scale
นึกว่ามันเล่นตลกเลย
ไม่ได้เล่นตลกเรื่องจริงจุด1จุด2จะเป็น Demon Skin
อืม
หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าจุด3เนี่ยเอ้ยเขามี
ครับ
spike ไหมมันไม่มีนะแต่มันเขาได้เหมือนแบบเลียนแบบเอารูป3 มิติมาวาดแล้วให้ชื่อมันว่า
อืม อืมอืมอืม
Demon Scale
อืม
เป็นหน้า upper แบบ Demon Scale เลยไม่ได้ล้อเล่นจริงๆคิดว่าล้อเล่นเหรอเรื่องจริง
อืมจริงๆนะ เออ อำกันทำไม
หลายๆคนยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับเป็น Demon Scale ก็เป็น มันคือวัสดุสังเคราะห์
ครับ
นะครับพี่แล้วก็ยังมี knit นะพี่นี่ยังมี knit เหมือนกัน
อืม
จะเป็นแต่คุณภาพเนี่ยอาจจะ
พี่ว่า
drop ลงมา
นี่จะคล้ายๆกับตัวจุดสอง
จุด 2 ถูกต้อง
ฮะ
แล้วก็ชุดพื้นพี่โยลองพลิกชุดพื้นแตกต่างกันสิ้นเชิงไปเลย จุด2กับจุด3นะ
อืม
ใช่ไหม พี่โยอยู่ไหน อ่ะ
ก็จาก
จริงๆเนี่ย
พี่ตอนไม่รู้นะว่ามันแต่พี่ว่า
ผมว่าอันนี้อาจจะ
น่าจะเป็นแค่สีอ่ะ
บางๆกว่านิดนึง
เออ
พื้นมันจะบางๆกว่านิดนึง
น่าจะเป็นนิดหน่อยนะ
ถ้าดูช่วงบริเวณโซ่เนี่ยว่าตัวพื้นตัวจุด 3นะจะบางๆกว่าพี่
อืม อืม
แล้วก็มันเหมือนแบบมันจะเป็นโซแผ่นเดียวกันไปเลย
ใช่ครับเป็นแผ่นเดียว
เป็นแผ่นเดียวกันไปเลย
ข้างหลังก็จะหน้าตาจะเปลี่ยนนิดนึงนะฮะไอตัวนี้
ครับผมจุด3ก็มีขายด้วยนะก็ราคาพี่โย
เออ ครับ
3,200 บาทซอฟ
อ๋อ
เอาไปเล่นได้ในจุด3พี่โยเอาไปใส่ซ้อมได้ช่วงนี้สนามเปิดแล้ว
ใช่
นี่จุด3นะนี่ลองอยู่ยังอยู่ที่ Predator นะพี่
ชุดอะไรโซเนี่ยก็จะเหมือนกับ
โซ คล้ายจุด2ใช่ไหมครับ
จุดสองเลย ครับ
ประมาณนี้น้ำหนักตัวจุด1เท่าไหร่นะเมื่อกี้221ป่ะ
ครับอันจุดสองนี่246
นี่ประมาณ 240 246จุด3ผมให้ประมาณ260ได้ไหม
ครับ แต่ชุดพื้นนี่ก็ต่างกันเยอะนะลองดูข้างในแล้วมันจะ แทบจะเหมือนเป็นแบบ
ผมว่าจุดเท่าที่จับนะพี่โย
กระดาษอัดเลยอะ
ถ้าทำไมรู้สึกว่าจุด2มันหนักกว่า แต่เดี๋ยวลองชั่งดู
225
เบากว่าจุดสอง
เบากว่า เพราะมันอาจจะไม่มี
มันอาจจะบางกว่า
diamond scale อะไร spell อะไร
Diamond <laughs> Diamond Skin ไม่มีเป็น
ไม่มี
Diamond Scale แทน
สเกลแทน
Diamond Scale แทนอาจจะบางเบากว่าด้วย
ครับ อืม
นะครับพี่ เท่ากับว่าผมสรุปเลย Predator 3 tier จุด 1จุด2จุด3จุด2จะหนักสุด
อืม อืม อืม
นะครับพี่รองลงมาก็จะเป็นตัวจุดเท่าไหร่นะจุด3 จุด1เบาสุด
ครับ อืม
แน่นอนจุด1ก็ step คือตัวท็อปสุดจุด2ก็จะหนักหน่อยเพิ่มเทคโนโลยีเพิ่ม spike ขึ้นมา
แต่ก็ไม่
ไม่ได้เถอะทะมากใช่สวยดิ
ได้ขี้เหร่นะ ถือว่าในราคา3,000เท่าไหร่นะ
เอาไป 3,200 บาท
อ๋อเอ้ยแล้วอย่างถ้าเกิดเราซื้อตัว
ประมาณนี้
จุดสองจุดสามเนี้ยสกรีนปักอะไรอ๋อเหมือนกันฮะ
ครับ ได้เหมือนกันหมดจัดเต็มได้หมดจะสกรีนจะปักจะเลเซอร์
อืม
ทำได้หมดทำได้หมดถ้าซื้อที่เรานะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ประมาณนี้สำหรับ Predator
อ๋อโอเคนะ
จุด3ไม่ได้ขี้เหร่
ก็ลดหลั่นกันไปเรื่องด้วยราคาใครมีกำลังอะไรตรงไหนสบายใจตรงไหนก็
ถูกต้อง
จัดหาไปนะครับถามผม
เอาไปใส่เตะได้เท่ๆจุด
จะถามพี่นะก็ไม่ ได้ขี้เหร่อ่ะ
เอาดีๆจุด2พี่โยดูดิเขาให้เทคโนโลยีมาผมมองว่ามันเกือบเท่าจุด1เลยนะเอาไปใส่เล่นได้เลยนะต่างกันที่ไอตัวบริเวณ
เออ เออ อืมอืม
ตรงไอเนี่ยตรงหนิดนิดหน่อย
ครับ
ชุดพื้นแล้วก็ปุ่ม spike เนี่ยจะคล้ายๆตัวจุดหนึ่ง
อืม โอเคไปต่อที่
ประมาณนี้มากันที่อะไร Speed 4ดีกว่านี่เป็นก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับพี่โย
เออ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะพี่ว่าจะต่างกันเยอะค่อนข้างจะเยอะเลยอ่ะ
ถูกต้อง เพราะว่าอะไรเพราะว่าจุดหนึ่งเนี่ยพี่มันมีคาร์บอน
เออ
พื้นคาร์บอนนี่เห็นไหม
เออ
เขายังเรียกได้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยพื้นรองเท้าเนี่ย
ครับ
ท็อปโคตรสุดของ Adidas เลยสำหรับตัวไอ้ Speed 4พื้นคาร์บอนตรงนี้นะพี่
อืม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  อืมอืม
อันนี้ที่ผมถืออยู่เป็นตัวจุดหนึ่ง
ครับ
นะครับพี่ก็แน่นอนหน้า upper เป็นแบบโปร่งแสง
อืม
นะครับพี่ก็ Sprint Frame เนี่ยจัดเต็มเลยชุดพื้นอะไรอย่างเงี้ยมีคาร์บอนนี่เห็นไหมเซนเทาๆเนี่ยมันคือพื้นคาร์บอนใช่แล้วก็จัดเต็มอะเทคโนโลยีจุดหนึ่งนะครับก็ Meteorite Pack เปิดตัวของเขาด้วย
อืม อืม เคย รีวิวไปแล้วตัวนี้ เออ ครับ อืม
แต่พระเอกวันนี้นี่อยากจะโชว์มากว่าเรามีขายด้วย
เออ
จุด2ที่พี่โยถืออยู่
เฮ้ยจุดสองเนี่ย upper นะ
เป็นยังไง เป็นยังไงพี่
แทบจะคล้ายกันเลยอ่ะ
ครับผม
ตัวด้านหน้าเนี่ยแทบจะคล้ายกันเลยแล้วก็ อาจไอ จุดเนี้ยจุดตัวท็อปเนี่ยตัวจุดหนึ่งเนี่ยจะดูบางกว่านะครับ
จุดหนึ่งจุดหนึ่งครับพี่
บางกว่าน้ำหนักเบากว่าตรงนี้แต่ว่าไม่ก็ไม่ได้ เท่าไหร่อ่ะนะแล้วก็มีทางด้านส้นเท้านะแต่ตัวเนี้ย
ผมว่า ส้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะหนาๆไปนิดนึง
เออมันจะหนาๆปูดเลย
มันจะหนาๆไปหน่อย แล้วก็แน่นอนน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาแน่นอนพี่โยแต่ที่เขาเปลี่ยนไปนะครับพี่ที่เขาเปลี่ยนไปคือ
ครับ
หน้า upper
อืม
ที่ตัวจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นอะไรเป็น Demon จะเป็น speed จะเป็นไอ้นี่อะไรวะที่เป็นโปร่งแสง
อืม
แต่จุด2เนี่ยพี่มันเป็นแบบ
อืม
Speed Skin
อืม
Speed Skin คือมันจะกึ่งโปร่งแสงหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
มันจะไม่โปร่งแสงแบบแต่ถ้าพี่โยดูแบบเนี่ยสะท้อนอย่างเงี้ย
มีชื่อของมันนะ อืม
มันจะตัวจุดหนึ่งนะที่ผมถืออยู่เนี่ยมันจะเหมือนแบบมันจะมองทะลุแสงไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรา
อืม อันนี้
ส่องดู
ก็ทะลุอยู่ถ้ามองจากข้างในอ่ะ
มันเป็น ครับมันเป็นกึ่งโปร่งแสงนั่นเองเขาให้ Adidas ชื่อว่าเป็น Speed Skin
นี่ก็โอเคแต่ว่าที่ต่างกัน เยอะเลยอ่ะ
ครับผม
ก็คือชุดพื้น
ชุดพื้นใช่
ชุดพื้นนี่แน่นอนนะฮะ
ชุดพื้นก็มันจะไม่มีอะไรนะ
คาร์บอน
คาร์บอนเอาตัดคาร์บอนออก
ครับ ออกไปเลย
ตัดพื้นคาร์บอนออก
นะครับแล้วก็ช่วงหุ้มตรงมาตรงส้นเนี่ยก็จะเป็นชุดเหมือนเป็น
อ๋อ เฮ้ยแต่มันครับพี่แต่มันยังผมว่ามันยังถือว่าเป็นระดับพรีเมียมอยู่นะ
ชุดพื้นใหม่อ่ะ แต่ไอตัวลายปุ่มเนี่ย
ใช่พี่
มันคือมันเหมือนกัน นะครับ
นี่
มันเหมือนกันเลย
แต่ก็จริงๆหลักๆเนี่ยพี่ก็คือยก inspire มาจากตัว
เออ
จุดหนึ่งพี่แล้วก็การวางปุ่มพี่โยหมายถึงว่ารูป pattern ปุ่มเนี่ย
ใช่ใช่
ตรงนี้แหละตรงส้นเนี่ยก็จะมีการแตกต่างกันนิดนึง
อาจจะพี่ว่าตัวนี้มันดูสูงขึ้นมาหน่อยนะยาว
ตัวใช่ไหมพี่อาจจะเล่นหญ้าจริงได้เล่นหญ้าเทียมได้
ตัวจุดสองอ่ะ เออ ดู
หรือเปล่า
ยาวขึ้นมาหน่อย
โอเค
นะครับ
แล้วก็เทคโนโลยีผมว่า
อืม
อาจจะ ทิ้งช่วงไปเยอะหน่อยสำหรับ Speed 4 นะ
อืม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 
จะไม่เหมือนกับ Predator
เท่าไหร่จุดสอง
จุด2เนี่ยราคาจริงบอกว่าจุด2ราคาจะเท่าหมด 4,700 บาท
อ๋อ
ถือว่ายังใช้ได้นะราคาใช้ได้เลยนะ
เออเออเออ
ไม่ได้ขี้เหร่นะใครใส่จุด2นะพี่
ลองดูน้ำหนักนะ
อ่ะเราลองดูน้ำหนักอันนี้เป็นตัวจุด2นะ
หายดับไปละ250 กรัม
250 กรัม
ครับ
จุด2นะ
ครับ
ก็ถือว่าหนักอยู่นะผมว่าหนัก
อืมหนัก
แต่ถ้าเป็นตัวจุด1 เอาอันนี้ออกมา
โหมันแน่นอนอยู่แล้วล่ะไอ้ตัวเนี้ยไอ้
<laughs> อันนี้เนี่ยโหแน่นอนผมว่า
เวโฟเนี่ย
ตาม step ของเขา Speed 4คือเบาอยู่แล้ว
200ถ้วน
200 กรัมมาถือว่าเบามาก
ครับ
เบาที่สุดแล้วสำหรับสาย
อืม
speed นะ
อืม
ก็เพิ่มมา50 กรัม
ครับ
ไอ้50 กรัมเนี่ยผมมองว่าเป็นชุดพื้นได้ไหม
อืมน่าจะเป็นชุดพื้นแล้วก็ไอ้ส้นที่มันหนาๆเนี่ย
เอาพื้นแบบพื้นแบบหนามากตัวนี้ดูดิพื้นหนามากแต่ก็
เออ ข้างหลังเนี่ย
สไตล์ Speed 4อ่ะพี่โอ
ครับ
โฉบเฉี่ยวหน่อยนึง
อืมอืม
นะครับพี่ตัวจุด2
แต่ก็โอเคนะใส่ได้ ไม่โหดมากไม่น่าเกลียด
ไอ้เหมือนดูเหมือนไอ้ตรงนี้มันเป็นกำมะหยี่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็
ครับมันจะนวมๆอ่ะไม่มันเหมือนตัวนู้นอ่ะเออ
ตัวนี้มันจะบางๆไปเลย
ครับ
ประมาณนี้สำหรับตัวจุด2ก็ผมมองว่าถ้าเทียบกับ Predator เนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะเทคโนโลยีนะ
อืม อืม
น่าจะห่างกับตัวจุด1ไป
อืม
เอาคาร์บอนออกเอาอะไรออกก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาตัวจุด3ล่ะพี่โย
ครับ อืม
ขอดูตัวจุด3หน่อย อ๋อ อันนี้จะเป็นในส่วนแพ็คของ Number Up แพ็คปัจจุบันนะพี่โยมองหาอะไร
ครับมันจะดูมาโปร่งแสงไง
ไม่โป่งโป่งไหม
มันก็โปร่งนะนิดนึงนะดูอ่ะ
เหมือนกันพี่ Speed Skin เหมือนกันตัวจุด2จุด3เนี่ยใช้ Speed Skin เหมือนกัน
เออ แต่โอ เคมันอาจจะหนาขึ้นมาหน่อย upper มันอ่ะ
แต่เทคโนโลยีหน้า upper เนี่ยเป็น Speed Skin เหมือนกัน
ยิ่งตัวนี้นะส้นเท้านะยิ่งนวมเข้าไปใหญ่ยิ่งหนาเข้าไปใหญ่
<laughs> ใช่ดูดิ
นะครับ
หนาเตอะเลย
เออ
ก็ป้องกันเอ็นระไหวได้จริงๆเนี่ยอยากจะเอามาให้ดู
ครับ
อยากมาให้เปรียบเทียบกันว่ามันต่างกันยังไงจุด1จุด2จุด3หลายๆคนเนี่ยถามมาเยอะนะครับพี่
ชุดพื้นเนี่ยใกล้กันเลยสองกับสามเนี่ย
อ๋อ ลองชั่งน้ำหนักดูครับพี่โอ
ใกล้กันเลยครับ
ผมว่าเท่ากันน้ำหนักเท่ากันไหม
พี่ว่า
เท่าตัวจุด 2 250
นี้เบาอ่ะ
ถึงไหม
234กรัม
เบากว่า
พี่ว่าเนื้อเบา
เบากว่า จุด เบากว่าจุด2เท่ากับว่าจุด2เนี่ยของแต่ละไซโลเนี่ยหนักสุด
อืม อืม
Predator ก็จุด2หนักสุดนะครับพี่
อืมอืม
Speed 4จุด2ก็จะหนักสุด
อืม
นะแต่จุด3เนี่ยอาจจะเบาผมว่าเป็นที่ upper กับพื้นมันจะบางกว่า
อืม ครับ
ประมาณนี้แต่ Speed Skin เหมือนกันนะครับพี่แตกต่างมาจากตัวท็อปนะ
อืม อืม อืม
ประมาณนี้สำหรับ X Speed 4 ก็เป็นอีกหนึ่งไซโล
อืม ก็เป็นอีก
ที่แฟนๆอาลีเนี่ยให้ความสนใจมาก
รุ่นที่ขายดีนะ
ครับผมขายดีก็เข้ามา
ครับได้รับความนิยม
restock แล้วด้วยล็อตแรกเนี่ยหมดไปแล้ว
อืมอืม
Speed 4 จุด1จุด2จุด3เรามีครบเลย
อืม ครับ
มาครับพี่มาที่อีกรุ่นหนึ่งดีกว่าพี่โยอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่า
อืม
หนึ่งเดียวของ Adidas ที่เขาทำเป็นหนังจิงโจ้แท้
อืมอืม
สำหรับ Copa Sense ที่ผมถืออยู่เป็นจุดหนึ่งนะ
ครับ
จริงๆเนี่ยมันจะมีตัวท็อปอย่างที่บอกไปคือตัวท็อปคือตัว
อืม
Plus แต่จุดหนึ่งเนี่ยก็คือตัวท็อปเหมือนกันแต่ท็อปแบบมี
อืม แบบมีเชือกอืม
ถูกต้อง อ่ะอันนี้เป็นตัวจุดหนึ่งก็
นี่หน้าตาต่างกันเยอะเลยอะ
ต่างเยอะไหมต้องบอกว่า
หนึ่งสองสามเนี่ย
ไอ้จุดสองของ Copa เนี่ยมันเป็นตัว Capitan
อ๋อ
Capitan คือมันเป็นไซโลคลาสสิกของเขาพี่
เป็น เป็นชื่อเป็นอัน เออเป็นใหม่อืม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 
มันจะต่างไปจากพวก X พวกPredator
ครับ
แต่ไอ้ Adidas เนี่ยตั้งใจทำไอ้ตัว Capitan เนี่ย
อืม
ตั้งใจเน้นทรงคลาสสิกเลยนี่สำหรับ Copa จุดสองนะ
อืม มีลิ้นนะ
ถูกต้องแต่เหมือนกันคือเป็นหนังจิงโจ้เหมือนกันพี่
อืม
หนังจิงโจ้เหมือนกันเหมือนกันเลย
เออมันจะมีตาปั๊มอยู่แต่ว่ามันว่าเป็นหนัง
ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นตัวไอเนี่ยพี่ตัวจุดหนึ่งเนี่ยมันต่างที่อะไรเขาเอา Fusion Skin
ออกเลย
เอาเข้ามาใส่ไว้ในจุดหนึ่ง Fusion Skin คือเทคโนโลยีที่เขาเรียกได้ว่าไม่อมน้ำเวลาเราเล่นเปียกๆเนี่ยถ้าเป็นหนังแท้เนี่ยรองเท้ามันจะหนัก
ครับ อืม อืม อืม
หนักมากๆที่ผมดูรีวิวอ่านมันนะ
อืม
รองเท้ามันจะหนักมากแต่ Fusion Skin เนี่ยมันทำให้ลดการอมน้ำของรองเท้าขึ้น
อืม ครับ
ทำให้รองเท้าไม่อมน้ำ
อืม
เล่นได้
อืม
เล่นเปียกๆได้โดยที่รองเท้าคุณแบบไม่มีน้ำหนัก
อืม อืม
แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่มี Fusion Skin
ครับ
แต่มันเป็นหนังจิงโจ้เหมือนกัน
อืม
นะครับพี่แล้วก็ที่สำคัญคือนี่ผมชอบตรงนี้มากจริงๆเนี่ยเขาออกใหม่มานานแล้วแหละสำหรับ Capitan นะแต่เราไม่เคยเอามารีวิว
อืม เออ
มันสามารถนี่ด้วยเป็นเรื่องว่าตีนตุ๊กแก ใช่ไหมพี่โอนี่ทรงคลาสสิก
ใช่
ปิดไว้คลาสสิกเท่ๆนะครับพี่แล้วก็
อืม
เชือกจริงๆเนี่ย ไอ้ตีนตุ๊กแกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันช่วยอะไรพี่โอพี่รู้ไหม
กันเชือกหลุดอะไรเงี้ยไหม
ใช่ป่ะการเชือกหลุดป่ะ
อาจจะแบบว่าเวลาบางคนมันยิงแล้วไปโดนเชือกรองเท้าไปโดน
มันจะเปลี่ยนทิศเหรอ
เออจะเป็นทำนองนั้นอ่ะ
ก็เลย ผูกเชือกใช่ไหม
เออแล้วก็ปิด
แล้วก็ปิดซับไปปิดทับไปเลยเป็นเทคโนโลยีเดิมๆคลาสสิกคลาสสิกของ
ไว้เออ ครับ
Adidas สำหรับ
อืม
Capitan ตัวนี้นะพี่
แต่มันเหมือน มันไม่เหมือนโคป้าจุดสองเลยนะ
ครับ
พี่ว่านะมันเหมือนตัวใหม่อ่ะเหมือนมันรุ่นโคป้าแคปิตันมันเหมือนรุ่นเออรุ่นหนึ่งขึ้นมา
ก่อนหน้านี้ ใช่ มัน เปลี่ยนไปเลยอะเนี่ย แล้วมันใส่เล่นได้นะมันเท่นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มองว่ามันคือคลาสสิกมีเนี่ยมีอันนี้ด้วยอ่ะมีตีนตุ๊กแกด้วย
เออโอเค นะครับ ความต่างก็คือเนี่ยมันโชว์รอยเย็บรอยได้เดินได้เดินเส้นเนี่ยโชว์เลยฮะแล้วก็
ครับพี่ รอยเย็บรอยเย็บใช่ไหม
ข้างหลังไอ้ตัวเนี่ยตัวส้นเนี่ยพลาสติกก็ไม่จะไม่มีนะครับขึ้นมาแค่นิดหน่อยเป็นหนังเลยใช่
ครับเป็นหนังไปเลย
ชุดพื้นลายพื้นเหมือนเดิมคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันไม่เหมือนกันนะคล้ายๆกัน
ผมอยากรู้น้ำหนัก Capitan มากว่ามันหนักเท่าไหร่
อืม อันนี้เป็น ไซส์7.5 UK
7 ครึ่ง
อยู่ที่274กรัมโหหนัก
ถ้าเป็นไซส์กลาง 9 UK ก็ประมาณ270 80 กรัมประมาณเนี้ย
หนักหนักใช้ได้
ก็ถือว่าใช้ได้เลยเป็นหนังที่ใช้ได้เลย
เพราะว่าเป็นหนังที่ใช้เป็นหนังแท้หนังจิงโจ้หนังจิงโจ้
หนักอยู่ หนังจิงโจ้แท้นะครับจุด
ครับ
2อันนี้มันไม่ใช่จุด2เขาให้ชื่อว่าเป็นรุ่นเป็นไซโลแกปิตัน
เออเป็นแคปิตัน
แต่มันคือตัวรองจากโคปาเซนส์
อืมเออเออเออ
นะพี่แล้วก็รองจากไอ้เจ้านี่นะ
เออ
นี่จุด3 มาให้ดูจุด3โหต่างกันไปเลยอ่ะ
ครับ เออ
มันจะได้ inspire มาจากจุด1ไหมแต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นทรง
เอ้ย
low cut อ่ะ
แต่ที่มันเจ๋งมันเป็นอันนี้นะ
เป็น knit
เออมันอะไรเนี่ย
มันเป็น เนี่ยมันเป็นนี่อยู่อัน knit ของ
เออ
Adidas
อยู่ดีก็เป็นนิด
เฮ้ยแต่เบานะ
เออ
และที่สำคัญพี่โยแน่นอนโคป้าเนี่ยผมมองได้ว่าเป็นไซโลที่ไม่ว่าจะจุด1จุด2จุด3เนี่ยเขาใช้หนังหมด
ครับ อืมอืม
แต่ไอ
อ๋อตัวจุดสามยังเป็นหนังอยู่นะ
เป็นหนังพี่แต่เป็นหนังวัว
อ๋อ
หนังวัวก็แน่นอนความทนทานรวมถึง material คุณภาพเนี่ยอาจจะไปสู้กับพวกหนังจิงโจ้
ครับ
top ๆไม่ได้
อืม
แต่ก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีที่รองลงมาตามราคาของเขา
อืม
นะครับพี่ส่วน ชุดพื้นเนี่ยจุด2กับจุด3เนี่ยพี่จะไม่ต่างกันมากเห็นไหม
อืมอืม
คล้ายกันเลยคอนเซปต์เดียวกันนะครับพี่ก็ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ชุดพื้นเหมือนกัน นะครับพี่แล้วก็ผมลืมพูดชุดพื้นจุด1เนี่ยพี่โย
อืม
มันจะเป็นตัวโคตรท็อปของเขา
อืม
แล้วว่ามันจะมีตัวเนี่ยจุดหมุนแกนกลางไงพี่
อืมอืมอืม
แล้วก็ยังคอนเซปต์ของตัวท็อปอยู่แต่ถ้าเป็นพวกจุด2จุด3เนี่ยพี่เขาก็เรียกได้ว่ายังไงอะวาง
อืม
pattern เดิม
อืม
วางปุ่มไว้เหมือนเดิม
อืม
นะครับพี่แล้วก็อาจจะเป็นปุ่มเก่งชุดเก่งของโคบาเซนส์
ครับ
อยู่ในไซโลนี้คือคล้ายๆกันแต่ก็เทคโนโลยีอาจจะ
อืม
drop ลงมา
นี่ก็ต่างกันค่อนข้างเยอะ
ใช่
แปลกตรงที่มันมี
เนี่ยแหละโผล่มาเหมือน Predator
เออ
คล้ายๆกับ Predator นะครับพี่ประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญคืออะไรอะยังคงเป็นหนังคอนเซปต์นี้คือหนังหมดเลยโคป้าจุด1จุด2จุด3 จัดเต็มกับหนังแท้นะครับพี่เยอะไหมวัน้นี้
อ่า อ่า อืม ถาใครต้อง feel หนังก็ยังมีอยู่นะเออ
ครับผมก็ราคาพี่โย
ถ้ายังไม่ช่างเลย
ไม่ช่างเลย
8 UK นะ
8 UK นะครับพี่
258
258ถือว่าเบาก็
อืม
จุดแปดนะจุด2ของ Adidas เนี่ยหนักสุด
เออ หนัก
นะครับพี่ถ้าเป็นจุดจนท็อปเบาสุดแต่ถ้าไม่ไล่ของความหนักเนี่ย
ครับ อืม อืม
จุด2จะหนักสุดกว่าเพื่อน
อืม แล้วทวนกันอีกทีว่าจุดสองนี่ราคาเท่าไหร่
รองมาก็เป็นจุด3 จุด2เนี่ยหลักๆประมาณ 4,700 บาทแต่ถ้าเป็นโคป้านะพี่โคป้าแคปิตอนเนี่ย
อ่า ครับ
4,000 แคปิตันเนี่ย
อืม
4,000 แต่ถ้าเป็น
จุดสามล่ะ
จุด3ไอ้เจ้าหลักๆเนี่ย 2,700 บาท
ครับ
ราคาเท่ากัน
อื
drop ลงมาเลยนะราคาในครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ม อืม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 
2,700 บาท
ครับ
จุด2จุด3พี่โยจะบอกว่าเราขายทุกสาขาเลยแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเรามีขายด้วย
ครับ ครับ อืม อืม
ก็วันนี้นะโอกาสพิเศษถือโอกาสพิเศษก็เรียกได้ว่าขนมาให้แฟนๆ
ครับ
Ari Football เนี่ย
อืม
ได้ดูกันไปเลยว่ามันต่างกันยังไง
ครับ
หนักเท่าไรอันไหนหนักกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเทคโนโลยีเหมือนกันไหมชุด
อืมอืม อืม อืม
พื้นเนี่ยก็ประมาณนี้วันนี้สรุปมาให้ดูแล้ว
อืม แต่แนะนำอย่างนะอยากจะไปบอกที่บ้านว่าอาจจะเอาตัวนี้แล้วก็ไป เอาตังค์มาซื้อตัวนี้แต่ว่าไปจริงๆแล้วได้ตัวนี้กลับไป ไม่เอานะ
คือบ
น้องๆเยาวชน
อกแม่อะแม่อยากได้ฮัลโหลแม่เนี่ยตัวท็อปน่าโดนมากแล้วไปหลอกแม่ไปซื้ออันนี้มา
อ่ะ ผู้ปกครองดูด้วยนะฮะ นี่ผู้ปกครองต้องดูนะเออถ้าดูแล้วจะรู้อ่ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเปิดมาไม่ใช่ละ
ไหนบอกซื้อตัวท็อปมา เหลืออยู่อะไรตัวท็อป 7,800 ไปล่อไอ้นี่มา 2,700 โห
ทำอะไรได้เยอะเลย ไม่เอานะฮะน้องๆเยาวชนไม่ได้นะเออเราต้องซื่อสัตย์นะครับ
ไม่ได้ หลอก หรือคุณผู้ชายพี่โอแบบกลัวเมียด่ากลัวแฟนด่าเราซื้อรองเท้ามา
เออ นี่พูดถึงใครพูดถึงใคร
ไม่ก็พวกภาพลวง
อ๋อครับ
ไม่ได้พูดถึงใครละก็หลอกไงว่าเฮ้ยเรา
เออนี่ก็ฝา
ซื้อตัวท็อปมานะวันนี้นะ
กสาวๆดูไว้แล้วก็ฝากผู้ปกครองนะดูเช็คได้นะเนี่ยมันมีจุด2.3นะครับ
ขอเงิน พี่โอทำบ่อยขอเงินภรรยาซื้อตัวท็อปนี่ 7,800 เลยตัวเองเนี่ยโอ้โหอยากได้มาก
นี่กดอันนี้มาเลย
แล้วเหลือ 5,000 กว่าบาท
เลือกตังทอนตังทอน
ทิกเล็กๆนะ
โอเคสกรีนได้เหมือนกันนะครับว่าตัวรองจุด2.3นี่
ได้ครับ ครับผม
บริการเหมือนกัน
ใช่เต็มที่นะครับพี่ก็พิเศษวันนี้เอามาสรุปให้แฟนๆอาริ
นะครับ ครับผม เออ แล้วอย่างนี้ไนกี้มีไหม
มีแต่วันนี้เนี่ยผมขอ
อ๋อ
Adidas ก่อนเพราะว่าอะไรพี่โยเทคโนโลยีแต่ละแบรนด์เนี่ยจะไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะเยอะมาก
อ่า อ่า โอเค
วันนี้ผมขอยกตัวอย่าง Adidas ก่อน
ได้ครับผม
นะครับพี่แล้วก็เดี๋ยว Nike เนี่ยแน่นอนรอเลยรอ
อืม ครับ
นะครับช่วงนี้ว่าง <laughs> ของใหม่เดือนนี้เนี่ยน้อยเดี๋ยวจะเอาคอนเทนต์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยใครที่อยากให้เราทำอะไร
เออ ครับ อืมอืม อืม
อยากให้เรารีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับเดี๋ยวเราจะไล่อ่านให้หมดทุกคนเลย
ครับ อืมอืม
นะครับพี่วันนี้ประมาณนี้เนาะ
อ่า
สำหรับ Adidas ตัวท็อปตัวรองอะไรต่างๆนะครับพี่ก็ลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้กับรายการของพวกเรานะแล้วเจอกันนะพี่โย
ครับ ครับ
EP หน้าจะเป็นอะไรติดตามเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเรานะครับแล้วเจอกันกับรายการ
ครับ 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 ครับ
Ari Review football for all ฟุตบอลของทุกคนครับ
อืม ครับ